สตาร์ทนะ เอาเลยครับ คร
โอเค
ั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับท่านผู้ฟัง
สวัสดีวันนี้วันที่อะไรสาม
ช่วง สามกันยายน
กันยายน
ครับ
นะครับ สองห้าหกสี่
ครับ
ครับ อาทิตย์ที่แล้วขัดข้องทางเทคนิคเราก็เลย
อุปกรณ์ทางเทคนิค
ขาดไปหนึ่ง
ครับ
ขาดไปหนึ่งไลฟ์นะครับ รอบนี้มาเจอกัน มีอัปเดตข่าวให้นิดนึง
ครับ
ครับ ในเรื่องของประกัน
โควิดจ่ายแล้วจบ
โควิด นะครับ พอพอประกาศแล้วตอนนี้ถ้า เอ่อ ผู้เอาประกันที่
ยื่น
ที่ทำประกันโควิดไว้แล้วเกิด
ครับ
เอ่อ ติดเชื้อนะครับ ต้องการจะเคลมในเรื่องของ
ค่าสินไหม
เอ่อค่าสินไหม
ครับ
ทั้งแบบเจอจ่ายจบหรือว่าค่ารักษาหรือว่าเอ่อ
หรือค่ารักษาพยาบาล
ค่าชดเชยต่างๆนะครับ
ค่าชดเชย
ก็สามารถยื่นได้ที่บริษัทประกันภัยต่างๆนะครับ ที่ท่านทำไว้ เอ่อ ของเราก็ยื่นกับ เอ่อ ที่สำนักงานได้นะครับ ที่ PMVBroker นะครับ เอ่อ
หรือ
แล้วก็ ไอประกันก็จะสั่งอนุมัติจ่ายภายใน สิบห้า วันนะครับ คปภ.แจ้งมาแล้วว่าต้องจ่ายเคลมภายใน สิบห้า วัน
นับนับแต่วันรับเอกสาร
นะ
ครบถ้วนจากลูกค้าจากผู้เอาประกันภัย
ครับ ครับ
ครับ
โอเค ก็อัปเดตกันว่าถ้า เอ่อ ของเราก็จะมีเหมือนกันนะ ลูกค้าที่มีเคลมในเรื่องของประกันโควิดมามีมาบ้างแล้วนะครับ โอเค
ก็ ก็ยื่นเอกยื่นรับค่าสินไหมก็เหมือนกับการติดต่อกับบริษัทเคลมศูนย์เคลมทั่วประเทศ
ครับ
ถ้าของวิริยะศูนย์เคลมทั่วประเทศนะครับ ที่มีศูนย์บริการสินไหมทั่วประเทศได้เลยครับ
ครับ โอเค มาเข้าเรื่องของเรา เอ่อ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องความคุ้มครองของบุคคลภายนอก มันหมายความว่ายังไง
ครับ
แล้วมันคุ้มครองอะไรบ้าง มันมีเรื่องทรัพย์สิน มันมีเรื่อง เอ่อ
ค่าสินไหมครับ
ร่างกายนะครับ วันนี้ให้พี่ดำมาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เอาก่อนอื่นบุคคลภายนอกใน ในความหมายของประกันภัย
ครับ ครับ
หมายความว่า
ก็คือ การ การทำประกันภัยภาคสมัครใจนะครับ ภาคสมัครใจนะครับ เอ่อ หรือ หรือ เอ่อ พรบนะครับ
ครับ
กรณีที่เกิดความเสียหายรถที่ทำประกันไปก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลภายนอก
ครับ
นะครับ เอ่อ ความเสียหายต่อบุคคลภายนอกในที่นี้
ครับ
เรายึดหลักกฎหมายก่อน การความคุ้มครองของบุคคลภายนอกเนี่ยตามกฎหมายแพ่งเนี่ยเขาเขาเรียกว่าการประกันภัยค้ำจุนนะครับ การประกันภัยค้ำจุนเนี่ยเกิดจากการที่ผู้เอาประกันภัยทำสัญญาประกันภัยไว้กับบริษัทประกันภัยนะครับ
ครับ
แล้วก็รถยนต์ที่ทำประกันภัยไว้ไปเกิดให้ความเสียหายต่อบุคคลภายนอก กรณีนี้ บริษัทประกันภัยต้องเข้ามารับผิดชอบชดใช้ให้กับบุคคลภายนอก
ครับ
โดยตรงให้กับบุคคลภายนอกได้เลย
ครับ
นะครับ นี่นี่คือความคุ้มครองต่อบุคคลภายนอกอ่ามันไม่ต้องผ่าน
บุคคลภายนอกก็คือคู่กรณีของเรา
ครับ ใช่ใช่ใช่คู่นี้
เออเราไปชนรถเขา
ที่ไปทำให้เกิดความเสียหาย
เราไปชนบ้านเขา
ครับ
เออไปชน
ไปชนเขาบาดเจ็บเสียชีวิต หรือทรัพย์สินเขาเสียหายหรือหรืออะไรประกันภัยเนี่ย
เออใช่ร่างกาย ครับ
ตามกฎหมายเนี่ยก็คือ ต้องรับชดใช้ให้กับบุคคลภายนอกได้โดยตรงเลย นะครับ ไม่ต้องไปใช้ทดแทนผ่านผู้เอาประกันภัย
อืมครับ
นะครับความกฎหมายบริษัทประกันภัยเนี่ยเราผู้เสียหายเนี่ยเรียกร้องจากบริษัทประกันภัยได้โดยตรงเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเรียกร้องหรือจะฟ้องนะครับ ได้กับบริษัทกับนอกจากฟ้องผู้เอาประกันภัยแล้ว ฟ้องบริษัทประกันภัยได้เลย
ครับ
นะครับ ถ้าถ้า ไม่ไม่ถ้าเราไม่ยื่นฟ้อง กับบริษัทประกันภัยโดยตรงเนี่ย ทำให้เราทำให้เราเสียเวลา บางทีผู้เอาประกันภัยเขาไม่มีเงิน
ครับ
คุณเข้าใจไหมเขาไม่มีเงินชดใช้แต่ว่าเขามีสัญญาประกันภัยไว้กับ
อือฮึ ครับ
บริษัทประกันภัย อย่างเงี้ยผู้เสียหายฟ้องกับบริษัทประกันภัยจะได้แน่นอน
ครับ อือฮึ
ว่าได้ได้เงินแน่นอน
โอเค
นะครับ เพราะฉะนั้น
ก็คนที่ทำประกันภัยในเรื่องของรถยนต์ เอ่อมันมีความคุ้มครองส่วนหนึ่งที่เรียกว่าบุคคลภายนอกเพราะงั้นหมายความว่า
ครับ ครับ บุคคลภายนอกครับ
เอ่อ ความเสียหายที่เราไปทำให้เกิดกับคู่กรณีเนี่ย
เกิดขึ้น เสียหาย ครับ
รถคันอื่นที่เราไปชนเขาเป็นฝ่ายผิด
ครับ
หรือว่าทรัพย์สินของเขานะครับ
ครับ ครับเรียกร้องจากประกันภัยได้โดยตรงเลย
อ่าหรือว่าทำให้เขาบาดเจ็บ
ครับ
พวกนี้ก็เป็นในเรื่องของความคุ้มครองตัวนี้
ครับครับ
นะครับ เอ่อ สามารถก็คือ เรียกว่าความคุ้มครองมันจะแตกต่างกันไปของแต่ละกรมธรรม์
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ ก็ให้ดูรายละเอียด แต่คราวนี้เหมือนกับว่า เออ มันก็ มันก็จะมีส่วนตรงเนี้ยก็คือสามารถที่จะเราก็เรียกว่ายกภาระไปให้บริษัทประกัน
ใช่ครับรวมรวมนอกจากค่าเสียหายค่า
ได้เลย
ค่าบาดเจ็บค่าเสียชีวิตค่าทรัพย์สินก็รวมถึงค่าชดเชย เสียเวลา
อ่าเดี๋ยวนี้มันจะมี
ซึ่งเราเรียกได้จากประกันภัยได้เลย
เดี๋ยวนี้มันจะมีหลายๆคนน่าจะพอได้ข่าวบ้างว่าถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายฝ่ายถูก
ครับ ก็จะ ถ้า ไม่ ครับ
ถูกเข้ามาชน
ครับ
แล้วรถเราต้องไปซ่อม
ครับ
เราไม่ได้ใช้รถคันนี้
ครับ
ก็สามารถที่จะเรียกร้อง
ครับรวมอยู่ในตัวนี้ด้วย
เอ่อค่าชดเชย
กับบริษัทประกันภัย
กับบริษัทประกันภัยของฝั่งตรงข้ามได้
โดยตรงโดยตรง โดยตรงเลยนะครับ
เออคราวนี้ถามต่อ แล้วถ้ามันไม่มี ถ้าลูกค้าไอ้คู่กรณีไม่ ไม่มีบริษัทประกันนะ
นั่นแหละแล้วก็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 คือเนี่ยคือความต่างนะคุณคุณพุทธความต่างคือว่าถ้ามีประกันภัย
อืมครับ
ความคุ้มครองบุคคลภายนอกก็อย่างที่พูดอะตามกฎหมายเรียกประกันภัยค้ำจุนเรียกร้องจากบริษัทประกันภัยได้โดยตรงแต่ถ้ารถคันนั้นไม่มีประกันภัย
ครับ อืม
เราก็ต้องไปเรียกจากเจ้าของรถถ้าเจ้าของรถไม่มีเงิน
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
มันก็ต้องก็ต้องก็
ฟ้องร้องนี่มีเคสหนึ่งเหมือนกันของลูกค้าเราที่ว่า
ครับครับ
เอ่อ แต่ลูก เอ่อ เรียกว่าถูกเขาชนแต่เขาไม่มีประกันประกันเขาขาด
ใช่ ใช่
คราวนี้ก็ต้องไปเรียกร้องใช่
อันนี้ก็ต้องไปเรียกจาก จากเจ้าของรถหรือผู้ขับขี่ที่กระทำความผิดนะครับซึ่งเนี่ย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นสำคัญ
ครับการทำประกันภัย่มีประโยชน์ตรงนี้นุ่นรุด
เอ อ อืมบางทีเสียหายหลายแสนไปชนเขาเสียหายหลายแสนถ้าไม่ได้ทำประกันภัยไว้
นะ ก็ก็ก็
อย่างน้อยประเภทสามมันก็จะคุ้มครอง
ก็ ครับก็ต้องทำไว้บุคคลภายนอกเขาจะคุ้มครองบุคคลภายนอกนั่นแหละ
ครับ ครับ
คือประโยชน์ของการทำประกันภัยนะครับและประโยชน์สำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหาย
ครับ ใช่
นะถ้าเรียกร้องจากบริษัทประกันภัยแน่นอนได้เงินแน่นอน
มัน ครับ
ถ้าแม้ว่าจะตกลงค่าเสียหายไม่ได้ฟ้องไปศาลก็พิพากษาให้รวมทั้งดอกเบี้ยด้วย
อืม ครับ ครับ
นะครับค่าชดเชยอะไรนะครับ
ครับ
นี่คือคือความความเข้าใจครับครับ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะ เป็นประกันประเภทสามไว้ติดไว้สักนิดนึงก็ดีหลักพันบาทก็
ครับ ครับ ประเภทประเภทสามเขาก็ยังถือว่าเป็นประกันภัยค้ำจุน
ครับ
ซึ่งบริษัทประกันภัยต้องเข้ามาชดใช้ให้กับ
ครับ
ผู้เสียหายเขาซึ่งเป็นบุคคลภายนอกนะครับครับ
ครับ โอเค แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็เป็น
เรื่องที่สองนะครับเรื่อง
เอ่อ เอกสารแนบท้ายมันสำคัญยังไง
ความหมายของครับ
นะครับ ความหมายของมันคืออะไร
คือเอกสารอท
ครับ
ครับ
เรียกเขาเรียกสั้นๆว่าอท
ครับก็
เอกสารแนบท้าย
จริงๆแล้วคืออทนี่ก็คือเอกสาร
เรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยไหม
แนบท้ายก็คือการแก้ไขกรมธรรม์นะครับโดยกรมธรรม์หลักเนี่ยเขาพิมพ์ไปแล้วเขาออกไปแล้ว
อ่า จริงๆกรมธรรม์มันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นสัญญาประกันภัย
นะ ครับ ครับเป็นเป็นเอกสาร กรมธรรม์ฉบับหนึ่ง
ครับ
ที่ออกมา แก้ไขเพิ่มเติมกรมธรรม์หลักอย่างผู้ประกันภัยต้องการแจ้งเพิ่มเติม
ครับ ความคุ้มครองต่างๆอะไรชิ้นส่วนอ๋อของตกแต่งอะไรแบบนี้
ความคุ้มครองบ้างข้อ อะไรชิ้นส่วนของตกแต่งแม้กระทั่ง
เปลี่ยนชื่อ
ตัวรถ
เออ
เลขทะเบียนรถ
ครับ
ครับอย่างเดิมเดิมเคยตัวเองเคยได้ทะเบียนตัวนี้จากขนส่งแต่ตัวเองต้องการเปลี่ยนทะเบียนรถโดย
อืม
เอาไปประมูลทะเบียนมา
ครับ ครับ
ก็แจ้งแก้ไขทะเบียน
ครับ
ในกรมธรรม์หลัก
อืม
ว่าตอนนี้ตัวเองได้ทะเบียนประมูลแล้วเลขทะเบียนนี้ช่วยแก้ไขให้ด้วยเพราะฉะนั้นเอกสารที่อท
ครับ ครับ
ออกใหม่ก็คือกรมธรรม์ฉบับใหม่
ครับ
ซึ่งแก้ไขของเดิมนะครับใช้คุ้มครอง
อืม ครับ นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าก็ตามตัวนะเอกสารแนบท้าย
ได้ตาม ครับ แก้ไข
แนบท้ายสัญญาว่าเอ่อสัญญาหลักมันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเอ่ออย่างรถก็จะมีเช่นเอ่อเพิ่มสปอยเลอร์เพิ่มชุดแต่ง
ครับ แก้ไขเพิ่มเติมซื้อซื้อเพิ่มเติมซื้อสิ่งตกแต่ง
ใช่ไหม เปลี่ยนชื่อ
ครับ
เอ่อ เปลี่ยนทะเบียนรถที่พี่ดำว่า
ครับ ครับเปลี่ยนทะเบียนรถหรือเป่ลี่ยนเลขเครื่องอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนผู้เช่าซื้อไอ้ผู้รับผลประโยชน์ใหม่
นะครับ เอ อ อ่า ครับ
อย่างเราทำประกันไว้แต่พอวันดีคืนดีเราต้องการใช้เงิน
อืมเราไปฝากแบงค์
เราก็เอาเนี่ยไปจัดไฟแนนซ์
ครับ
จัดไฟกู้
ก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นชื่อ
เปลี่ยนเพิ่มเติมผู้รับผลประโยชน์เพราะไฟแนนซ์เขาจะบังคับ
ผู้รับผลประโยชน์ ครับ ครับ
ว่าเมื่อคุณมากู้คุณต้องทำประกันภัย
ครับ
กับเขาหรือไม่ที่ถ้าถ้าทำแล้วคุณไปแจ้งเพิ่ม
อืม
เป็นผู้รับผลประโยชน์ให้กับ
ครับ
ไฟแนนซ์เขาเพราะว่ารถคันนี้
ครับ เพราะฉะนั้นเขาจะบังคับให้ให้เปลี่ยนเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่ทีนี้เราต้องมาทำอท
เอ่อมันสำคัญยังไงก็คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลกรมธรรม์หลัก
เอาไป ครับ ใช
เพราะฉะนั้น
่
ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งเขาก็จะออกเอกสารมาให้
ครับ ใช่
เอ่อเอกสารตัวนี้เอ่อผู้ประกันก็ควรเก็บไว้
ถือ ถือว่าเป็นความคุ้มครองใหม่
พร้อมพร้อมพร้อมกับ
ครับ
ตัวกรมธรรม์หลักแล้วก็ถ้ามันมีแก้ไขอะไรก็
ครับ ครับ
ชื่อผิดนามสกุลผิดอะไรเนี่ยเขาก็แก้ไขมันก็เป็นเอกสารท้าย
ได้ หรือแม้แม้กระทั่งทุนประกัน
ครับ
อย่างกรมธรรม์เดิมทำทุนประกันไว้สองแสนแต่เราไปกู้อ่ะเราไปกู้แบงค์สามแสนเนี่ย
อ่าทั้งเพิ่มทั้งเพิ่มและลด ครับ
อ่ากู้ไฟแนนซ์สามแสนไฟแนนซ์ก็บอกว่าคุณต้องไปเพิ่มวงเงินนะ
ครับ
ว่าในวงเงินที่กรมธรรม์ที่ทำแล้วเพิ่มวงเงินมาเพราะว่าคุณจัดไฟแนนซ์เพิ่มจากวงเงิน เดิมที่ทำไว้อันเนี้ย
อืม ได้ นะ
บริษัทประกันภัยก็จะออกอทเพิ่มวงเงินมาให้
ครับ
กับผู้เอาประกันภัยนะบางทีอาจจะเพิ่มเบี้ยนิดหน่อยขึ้นมาหรือเพิ่มราคาสิ่งตกแต่งขึ้นมานะครับเพื่อเอาไปให้กับ
ครับ ครับ อืม
ไฟแนนซ์ลิสซิ่งเขา
เพราะฉะนั้นตรวจสอบ
ครับ
แนะนำว่าถ้ามันมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็
ครับ
ตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้อง
ครับครับ
นะครับ
ระบุมาครับ นี่คือความหมายของอทนะครับประโยชน์ของอทนะครับ
โอเค อ่า คราวนี้เรื่องรถชนบ้าง
ครับ
มา มีเคส เอ่อรถชน
อุบัติเหตุ
คราวนี้รถชนในถนนปกติเนี่ย
ที่ ก็
ก็ใช้กฎจราจรบังคับไป
ใช่โดยโดยมีพนักงานสอบสวนเป็นเป็นเป็นผู้ตัดสิน
แต่คราวนี้ ครับ
เป็นผู้ฟังออกความเห็นนะครับ
แต่คราวนี้ ถ้ารถชนในที่ส่วนบุคคล
เออ
กฎหมายเอ่อจราจรมันไม่ได้บังคับใช้ในที่ส่วนบุคคล
ใช่เขาไม่มีอำนาจเข้ามาครับ
คราวนี้ การตัดสินอะไรเนี่ยว่าใครถูกใครผิดคราวนี้เพราะว่าบอกว่าบางที
ครับ ครับ
กฎของพื้นที่ส่วนบุคคลมันไม่เหมือนกับกฎจราจร
ใช่
ให้ขับ
การวาดการวางแผนวางแผนที่เส้นทางการเดินรถ
ทางนี้ ไปทางนั้น เออเพราะฉะนั้นหลักการพิจารณา
นะครับ
การถูกผิดเนี่ยความรับผิดเนี่ยเออใช่ใช่พี่ดำเล่าให้ฟังนิดนึง
เราสังเกตได้ยังไงเออใช่ใช่ใช่ ครับ อย่างแรกเลยครับกรณีรถชนในที่ส่วนบุคคล สังเกตได้เลยถ้า โดยโดยโดยสัญชาตญาณนะครับโดยธรรมชาติถ้ารถคันหนึ่งจอดจอดอยู่กับที่ไม่มีผู้ขับขี่
ครับ ครับ ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยมามาขับมาโดนนะครับมาเฉี่ยวเขาไอ้นี่ไม่พิสูจน์ยืนยันได้เลยว่ารถคันที่มาชนเขาเนี่ย
เออครับ
ผิดแน่นอน
ครับ
ถึงแม้เขาจะจอดที่ส่วนบุคคลจะจอดจะจอดไม่ถูกต้องตามแผนที่หรืออะไรแต่เขาไม่ได้เขาไม่มีผู้ขับขี่ผู้ขับขับขับรถอยู่ในที่ในตัวรถแล้วอีกคันขับรถมาชนเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ไอ้นี่ พยานหลักฐานยืนยันได้ชัดเจนว่า คันที่มาชนรถจอด
อืม
คุณผิดแน่นอน
โอเค
นะครับแน่นอนนะนี่นี่เลย
อย่างเช่นในที่จอดรถนะเราถอยออกมาแต่ไปเบียดรถข้างๆอะไรพวกเนี้ย
ครับ ทีนี้ ทีนี้มันจะมีปัญหาข้อพิพาทข้อที่ต้องพิสูจน์ก็คือคันหนึ่งถอย คันหนึ่งขับมาทางขับเดินหน้า
อืม อ่า อ่าในที่จอดรถ
นะครับครับตอนนี้ โดยหลักสันนิษฐานของของเอ่อ
เขาต้องดูแผลไหม
หลักฐานเอ่อ
เขา
ถอยถอยกับเดินหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อ
ถอยต้องระวัง
ถ้าอ้างถึงกฎหมายนะครับรถถอยเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวัง
ถูก
นะครับเพราะว่ารถขับรถเนี่ยเขาก็ต้องดูข้างหน้านะครับเมื่อคุณถอยหลังเนี่ยคุณต้องระมัดระวังรถรถคันข้างหลังคุณแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าต่างคนต่างไม่ยอมรับเนี่ย
หมายความ เออ
มันก็พูดยากเพราะว่าต้องเอา
ครับ
ซี ซี ที วี กล้อง
อืม
วงจรมาเป็นตัวพิสูจน์
โอเค
ว่าคุณถอยออกมานะ
อืมหมายความว่ารถถอยนี่จะเสียเปรียบถูกไหม
ใช่ใช่
ต้องระวัง
ต้องระวัง
เอ่อ
เพราะว่ารถคันที่ขับไปข้างหน้าเนี่ย
มันตามทางของเขาอ่ะ
มันมันโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องมองข้างหน้าอยู่แล้วล่ะ
อ่า
นะครับ
ครับ
นะครับ เขาต้องรอรถถอยเนี่ยต้องระวังต้องให้ทางรถที่เขาขับมาทางตรงก่อน
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
ไม่ใช่มาเถียง
การกล่าวอ้างทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเป็นการกล่าวอ้างใช่ไหมคุณพุทธ
ครับ ครับ
ก็คือการกล่าวอ้างก็คือเถียงกันนะภาษาคนไทยว่าเถียงกัน
อ่า
เราต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี ในที่สถานที่เกิดเหตุ มาพิสูจน์ถ้าต้องฟ้องกันนะนะ
ครับ อืม
มาเป็นพยานให้เรา
ครับ
ว่าเนี่ยกล้อง ซี ซี ที วี เห็นไหมรถถอยออกมา ผมขับทางตรงเพราะฉะนั้น
อืม
ผมก็ต้องระวังอยู่แล้วละข้างหน้าแต่คนที่ถอยเนี่ยบางทีไม่ระวังหรือมองไม่เห็น
ใช่
มองมองมุมไม่เห็นแต่เมื่อมีกล้องมายืนยันอีกตัวหนึ่ง
อืม
พิสูจน์ได้เลยว่า รถที่เดินหน้าเป็นฝ่ายถูกนะครับ
อืมอืมอืม อ่าเพราะฉะนั้น
แต่ถ้ายังไม่ยอมอีกเนี่ยเราเอาตัวเนี้ยไปฟ้องศาลได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือต่างคนต่างขับเดินหน้าเหมือนกัน
อ่าเพราะฉะนั้น
นะครับต่างคนต่างขับไปพุ่งมาข้างหน้าเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ เราต้อง
แย่งกันไปแย่ง
<laughs> ใช่
ไปแย่งที่จอดกันสมมติอ่า
รถรถถอยกับรถเดินหน้านี่ยังเห็นยังมองเห็นชัดหรือไปชนรถจอดนี่มันพิสูจน์ได้ชัดเจนแต่ต่างคนต่างเดินหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนี้เราต้อง เอาพยาน เจ้าของสถานที่
ครับ
นะเจ้าของสถานที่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 เขาจัดการเดินรถไว้
ครับ
ว่าเขากำหนดเส้นทางยังไงทางไหนทางตรงทางไหนทางเอกทางไหนทางโททางไหนต้องผ่านไปก่อนทางไหนต้องหยุด
อืม อืม
ให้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 
ก็ใช้หลักการเรียกว่าใช้หลักการคล้ายๆก็ กฎจราจรปกติ
จริงๆแล้วใช้หลักการนี่แหละก็คือทางที่โฟลว์ไปได้ตลอดเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ถือว่าน่าจะเป็นทางเอก
ครับ
ทางที่ออกมาแล้วสุดทางเนี่ย
อืม
ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย
ครับ
คือมันไปไม่ได้แล้วคุณต้องชะลอเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคุณต้องระวังรถทางที่เขาโฟลว์ทางตรงเขาแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับนะ
นะเพราะฉะนั้นก็ใกล้เคียงกันกับกับปกติเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มียึดหลักตายตัว
ที่ต้องต้อง ครับ ครับ ใช่ใช่
เอ่อก็พิจารณาจากจากเอ่อแผลที่เกิดแล้วก็อย่างที่พี่ดำว่าใช้กล้องวงจรปิดเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้อ่าลานจอดรถก็ก็น่าจะเกือบทุกที่ยกเว้นมันเสีย
ใช่ใช่ ทุกที่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เออ ยกเว้นมันเสีย
ครับ
เอ่อก็มาพิสูจน์หลักฐานกันนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในที่ส่วนบุคคลเนี่ยมันก็เรียกว่าต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะในที่จอดรถลานจอดรถอะไรต่างๆนะครับเอ่อแต่หลักๆเนี่ยถ้าถอยมา
ครับ ใช่ใช่ครับคือ
ทางถอยเสียเปรียบ
ครับ
ทางตรงได้เปรียบนะครับ
คือ คือคือทั้งหมดทั้งนี้ถ้ามันเกิดข้อพิพาทในที่ส่วนบุคคลเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะเขาจะไม่เข้ามาเขาไม่มีอำนาจเข้ามาตัดสินได้นะแต่ถ้าไม่ยอมกันก็ต้องส่ง
อืม ครับ อืมก็ต้องส่งฟ้องศาล
ส่งฟ้องทางแพ่งกัน
ครับ
นะฟ้องว่าใครใครพี่ใครประมาทมากประมาทน้อย
อา
พอตามกฎจราจรพรบจราจรเนี่ยเขาเขาก้าวมาไม่ถึงแล้วล่ะ
ครับ
นะก็คงไปทำฟ้องทางแพ่งกัน
บางทีมันก็จะ ลงที่ประมาทร่วม
ใช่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 
ใช่ไหม เขาเรียกว่าประมาทร่วมใช่ไหม
ส่วนมากศาลเขาจะมองว่ามีส่วนประมาท
ต่างฝ่ายต่างประมาท
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งซึ่งอาจจะต้องเสียเวลา
อืมครับ
เสียเวลากันนะครับ
ครับ
ทีนี้เราใช้ดุลพินิจเรานะครับหักล้างว่าโอเคมันคุ้มไหม
ครับ
มันคุ้มไหมแต่ถ้ามีประกันภัยเนี่ยโอเคเลย
เออ
เพราะว่าเขาไม่อยากเสียเวลาประกันภัยเขาจะจัดซ่อมไปก่อนแล้วใช่ประกันภัยเขาเขารู้อะครับคือเขา
ประกันเขาไปว่ากันเองเขาก็ต่างคนต่างนั่นใช่
อาชีพเขาหรือประสบการณ์เขาเนี่ย
ครับ ส่วนใหญ่ถ้าชนในที่จอดรถนะ
ถ้าที่เขาจะถอยแล้วประกันภัยจะถอยต่างฝ่ายต่างถอยแล้วบอกเออโอเค
อืม โอเคเพราะมันเถียงไปก็
ผมก็มีความเห็นว่า มันโอกาสที่มันจะชนะเนี่ยมันน้อย
ยาว ครับ
นะครับโอกาสชนะ
ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนะใช่ไหม
ประกันภัยเขาก็มีงานคดีเขาเยอะแยะเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
ก็ต่างชนในที่ส่วนบุคคลประกันภัยก็คงจะจับมือนะโอเคต่างคนต่างซ่อมแล้วกันนะ
ครับ
นะเว้นแต่เจ้าของรถไม่ยอมไม่ยินยอมเท่านั้นแหละ
ครับ
ทีนี้พอไม่ยินยอมเนี่ยมัน
เพราะมันจะมีผลกับประวัติ
ใช่แต่ว่ามันได้ประวัติลดประวัติเนี่ยมันจะคุ้มกับการที่ต้องไปศาลไป
อืม ต้องไปศาลใช่ไหม
ใช่ต้องต้องตัวเองต้องไปนำสืบที่ศาลนะ
ครับ
นะครับคดีว่ายังพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยเจ้าเจ้าตัวความเจ้าของผู้ขับขี่ต้องไปให้ปากคำที่ศาลที่นี้จะคุ้มค่าไหมและผลที่ออกมาเกิดว่าศาลลงประมาทร่วมล่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วเรามีประกันภัยเราอยากจะไป ไปรักษาสิทธิ์ตรงนี้ให้ประกันภัยไหมเพราะประกันภัยเขาก็ว่าตามเราอยู่แล้วล่ะเขาไม่บังคับเราหรอกคุณยอมไม่ยอมแต่ว่าถ้าถามประกันภัยประกันภัยบอกว่า
อืม ครับ ครับ
โอกาสพิสูจน์มันก็ยากนะ
อืมครับ
นะครับ
โอเค
เอาความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ
ได้ คราวนี้
เรามาคุยถึงเรื่องนะ
โอ้วันนี้เร็ว เอ่อ
ไปดู
เรื่องของหาย
เออเออเออ
ของหายของถูกขโมย
เออจะถามมา
มีคนสงสัยมาว่า เอ่อ ถ้าของในรถเนี่ยมัน มันถูกขโมย
สูญหาย ถูกขโมย
มีรอยงัดแงะอะไรแบบเนี้ย
มันจะอ่า มันจะรวมอยู่ในความคุ้มครองกรมธรรม์ไหมใช่ไหม
อ่าประเภทประเภทหนึ่งเนี่ยคุ้มครองไหม
ใช่มันจะรวมเอ่อในกรมธรรม์ประกันรถยนต์เนี่ยเขาจะระบุความคุ้มครองไว้เลยนะครับไม่ว่าตัวรถหรือสิ่งตกแต่ง นะครับอ่า
ว่าคุ้มครองอะไรบ้าง
ใช่ว่าคุ้มครองอะไรบ้างตัวรถคุ้มครองเท่าไหร่สิ่งตกแต่งมีอะไรบ้างนะเขาเขาจะระบุเลยเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
สิ่งที่อุปกรณ์ที่หิ้วถอดเข้าถอดออกจากรถหยิบเข้าหยิบออกจากรถเนี่ยตัวนี้ประกันภัยเขาจะไม่คุ้มครอง
อืม ครับ ใช่
เขาจะไม่ขายความคุ้มครองเพราะเขาถือว่าเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมา
ครับ อืมมันเข้าหรือมันออก มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่เข้าออกตอนไหนเพราะฉะนั้นการประกันภัยตามสัญญามาตรฐานของกรมการประกันภัยประกันภัยรถยนต์ภาคภาคสมัครใจประเภทหนึ่งเนี่ยเขาได้ระบุคุ้มครองเฉพาะตัวรถ
เออ ครับ อืม ใช
และสิ่งตกแต่งที่ติดตั้งประจำ
่ อือฮะครับ
ที่ติดตั้งประจำอยู่กับตัวรถ
ครับ
อย่างกระจกกระจกมองข้าง
ใช่ ครับ
สติ๊กเกอร์รถสิบล้อผ้าใบคลุมรถถือว่าตามกฎหมายบังคับว่าต้องคุ้มต้องเวลาคุณขับรถคุณต้องเก็บคุณต้องมีนะ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
สิ่งตกแต่งพวกนี้เพราะฉะนั้นกรมธรรม์หลักเนี่ยเขาจะให้เฉพาะตัวรถ
อืม
เขาจะไม่ขายสิ่งตกแต่ง
อืม
ที่หิ้วออกอ่าโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้
ใช่ อย่างที่พี่ดำว่ามันจะพิสูจน์ไม่ได้
ครับ ใช
ยกตัวอ่ย่างเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเครื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ยกเข้ายกออกใส่กระเป๋า
ใช่
มันไม่รู้ว่าเอ๊ะเออมันเสียหายมันหายมันหายจริงมันมันเคยอยู่ในรถหรือมันไม่เคยอยู่ในรถ
ใช่ ได้เพราะ เพราะ เพราะเหตุผลที่เพราะเหตุผลที่พิสูจน์ไม่ได้แล้วก็เหตุผลในในการพิสูจน์ความคุ้มครองไม่ได้
มันพิสูจน์กันยาก ครับแต่ถ้ารถ
นะครับ กรมธรรม์เขาจึงระบุกำหนดมาเลยเป็นสัญญามาตรฐานว่า
อ่า ครับ
ตัวนี้ ให้ความคุ้มครองไม่ได้
ครับ
แล้วก็ซื้อความคุ้มครองก็ไม่ได้
ครับ
บริษัทประกันภัยก็รับประกันให้ไม่ได้
ใช่
นะครับ
เหมือนบอกว่ามีกระเป๋าตังค์มันหายจากรถใส่ตังค์ไว้แสนหนึ่งเนี่ยมันก็พิสูจน์ยากว่าเอ้ยคุณมี
ยก ครับ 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 ครับ
กระเป๋าตังค์มันมีตังค์อยู่เท่าไหร่
ครับหรือมีพระสมเด็จนะครับสมเด็จองค์ละสิบล้านองค์ละหนึ่งล้าน
อืม ครับ
ผมอยู่ตกแฝงอยู่ตรงกระจกรถนะแฝงอยู่ตรงตรงกระจกมองหลังรถนะ
อืมอืม ถูกทุบถูกทุบหายไป
แล้วก็ จอดไว้แล้วมีคนมางัดกระจกมางัดรถแล้วก็ขโมยพระสมเด็จผมไป
ครับ
ราคาหนึ่งล้านบาทหรือมูลค่าที่ยัง
ใช่ ก็ไม่ได้
ตีราคาไม่ได้เพราะเป็นคุณค่าทางความรู้สึก
เออ สิบล้านอย่ามาแขวนหน้ากระจกเลยนะ <laughs> ใช่ไหม
คือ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 
สิบล้านขอให้เก็บไว้ในตู้เซฟดีกว่า
ครับแต่ถ้าสิ่งตกแต่งที่ติดตั้งประจำรถอย่างว่า อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ
<laughs> เออ
ที่อยู่ติดตั้งอยู่กับรถเลยไม่ถอดเข้าถอดออกแล้วนะตัวพวกนี้
ครับ ไอ้พวกชุดแต่งเข็มไม้อะไรต่างๆที่มันยึดแล้วก็เดินสายอะไรเรียบร้อย
ชุดได้ได้ได้ ครับ ครับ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 หรือเครื่องเสียงเครื่องเสียงติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็ซื้อคุ้มครองเครื่องเสียงผมนะเพราะผมติดตั้งอยู่ในรถ
นะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ครับ ครับ
มูลค่า
อันเนี้ยได้
ติดตั้งอ่าห้าหมื่นอันนี้ได้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันติดติดอยู่กับในรถต้องเดินสายไฟต้องมี
มีมูลค่าแล้วก็ระบุชัดเจน ครับ ครับ
ต้องยึดน็อต
แต่สำคัญต้องระบุด้วยนะ
ต้องระบุต้องระบุยี่ห้อ
ต้องแจ้งเอ่อต้องแจ้งเดี๋ยวนี้ใช่เขาจะให้ทั้งแจ้งทั้งมูลค่าทั้งยี่ห้อ
เอ่อแบรนด์ยี่ห้อยี่ห้ออะไรแล้วก็ก่อนทำประกันเนี่ยเขาจะถ่ายรูปไปด้วยประกันภัยเขาจะเขาจะมีรูปถ่ายด้วยว่าอ๋อนี่นี่ยี่ห้อแบรนด์ฟุ้งนะของเยอรมันนะนี่ของ
อ่า ครับ ครับ หน้าตาแบบนี้อืม
แอมไพร์นะนะครับหรือติดตั้งมีลำโพงกี่ตัว
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับเกิดเอารถคันนี้ไปจอดไว้แล้วโดนทุบแล้วโดนงัดเก็บเอาไว้
อืม โอเค
นะครับตอนนี้อันนี้คุ้มครองนะแต่ถ้าอุปกรณ์ที่ถือเข้าถือออกนะไม่ได้ติดประจำรถตอนนี้เขาเขาจะไม่
ครับ ก็ ครับ อย่างพวกรถที่อุปกรณ์เยอะๆรถพยาบาลรถอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะระบุไว้หมด
ครับต้องซื้อ ระบุเลยมี
นะมันจะมีเครื่องออกซิเจน
มี มีท่อออกซิเจนที่ช่วยหายใจนะครับครับเขาจะมี
ช่วยหายใจ อะไรต่างๆ เอ่อเขาก็ระบุไว้เลยแล้วก็จะคุ้มครองตามนั้น
ครับ ใช่ถ้ารถไปเกิดเหตุเสียหายก็ได้
เอ่อแต่ว่าถ้า เหมือนกันถ้า มันมี โน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเข้าออกได้ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครอง
ครับเพราะว่ามันเขาถือว่าไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งหรือใช้ประจำกับตัวรถเพราะว่าตัวพวกนี้บางทีขับรถก็ไม่ได้ใช้หรอก
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
เออ
แต่ถ้าเหมือนกันใช่ไหมพี่ดำถ้าสมมุติว่าของเสียหายจากการชนอุบัติเหตุ
ครับ
อันนี้พูดเราพูดถึงขโมยใช่ไหม
ไอ้พวก
แล้วถ้ามันโน้ตบุ๊กแล้วก็ขับรถไปชนโน้ตบุ๊กกระเด็น
อ๋อก็ก็ไม่คุ้มครอง
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเพราะกรมธรรม์เขาระบุแค่นั้นว่าเขาคุ้มครองเฉพาะตัวรถนะ
อืม ครับ
เอ่อสิ่งที่สิ่งตกและก็สิ่งตกแต่งที่ประจำที่ซื้อเอาไว้
ครับ
นะครับตัวที่เขาไม่รับประกันหรือเขาไม่ได้ซื้อเอาไว้เนี่ย
ครับ
ก็ไม่อยู่ความคุ้มครองนะครับอันนี้เจ้าของรถก็ต้องดูแลรักษาเอง
อืมโอเค นะครับ โอเค
หรือเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองกรณีถ้ามีรถมาชน
ครับ
แต่ถ้ามีรถมาชนของเขานะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของเขา
อ๋อ อือฮึ
นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับกรมธรรม์
ถ้ามันระบุได้อ๋อโอเคมันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราเป็นฝ่ายถูก
ครับ
มันมีคนมาชน
แล้วก็โน้ตบุ๊กเราเสียหาย
เรา เออเรามีโน้ตบุ๊กอยู่ในรถมันเสียหาย
เอ่อเรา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 ต้องไปเรียกร้องเรียกร้องจากจากฝ่ายฝ่ายฝ่ายโน้นหรือประกันฝ่ายโน้นได้
เราเรียกร้องได้จากฝั่งนู้น อ่าใช่อ่าอย่างนี้นะถ้าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราสามารถเรียกร้องค่าเสียหายของทรัพย์สิน
นะครับครับ จากฝ่ายที่มาทำก็ก็ถือเป็นใช่ก็ถือ
ที่เราเสียหาย ก็รถก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ใช่
ของในรถก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามันเสียหายก็
ใช่ ทรัพย์ ครับทรัพย์สินก็คือทรัพย์สินของเรา
ใช่
การประกันรถก็ของประกันภัยที่เขาต้องรับรับรับผิดชอบ
เออ ครับ
นะครับนะครับ
โอเคก็มัน
ครับ
ต้องแยกให้ให้เข้าใจแล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงแล้วก็จะสามารถรู้สิทธิ์ของเรา
ให้ทำความเข้าใจนิดนะครับ ครับ ครับเพราะบางทีถามมาเอ้ยทำแล้วรถมีประกันแล้วประกันถูกรถประกันชนแล้ว ทำไม ทรัพย์สินไม่รับผิดชอบหรือทางนู้นไม่รับผิดชอบอ่ะเขารับผิดชอบถ้าคนที่มาทำเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเสียหายเขาต้องรับผิดชอบแต่ในกรมธรรม์ของเราเนี่ย
อืม เอาเป็นว่า
ไม่ได้รับผิดชอบ
ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกคือเราเรียกร้องได้หมด
ใช่
อะไรของเราเสียหาย
ใช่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 
ใช่ไหมแต่ถ้าเอ่อรถของเราเองเราไปชน
มันมันเป็นสิทธิส่วนตัวทรัพย์สินพวกนี้
ครับ
เช่นเดียวกันเลย เพิ่มอีกนิดนะ คือค่าขาดประโยชน์
ครับ
ครับค่าขาดประโยชน์นี่คือสิทธิส่วนตัวของเรา
ครับ
ถ้ารถมาชนเรา
ครับ
เราเรียกร้องจากรถที่มาชนเราได้ค่าขาดประโยชน์ค่าเสียเวลาเนี่ย
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าในกรมธรรม์เราเนี่ยเราจะไปเรียกเราขับรถ
ครับ
ต้องมาคุ้มครองให้เรา
ครับ
นะครับโอเคนะเข้าใจครับ
โอเค ก็ประมาณนี้
ครับ
วันนี้ก็ครบถ้วน
เย้ ครับ
มาอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณวิริยะเฮลท์นะครับก็เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ประกันสุขภาพที่สามารถเอ่อ เรียกว่าความความคุ้มครองครอบคลุม
ครับ
แล้วก็เบี้ยประกันภัยที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ
เออ
ก็เอ่อช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพกันเหมือนเดิม
<laughs> ทั้งโควิดทั้งหวัด
นะครับโควิดยังไม่ไปไหน
ทั้งหวัดไข้หวัดก็เริ่มมาแล้ว
เออ
นะครับ
นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรละขอบคุณถ้าใครสนใจในเรื่องของอาชีพตัวแทนนะครับ
ครับผม ครับ
ก็สามารถเอ่อแจ้งเข้ามานะครับ เมื่อวานเราคุยกับอาจารย์วินอาจารย์เอ็กซ์ในเรื่องของเอ่ออาชีพ อาชีพตัวแทนในช่วงอาชีพอะไรที่มันทำรายได้ในช่วงโควิดนะครับ
อิสระอ่า
บางคนขาดรายได้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออ
เหลือ ศูนย์ บาท เอ่อ อาชีพประกันยังสามารถที่จะ เอ่อ เรียกว่ายังทำรายได้ในช่วงโควิดนะครับเอ่อไม่ต้องไปจริงๆ
ใช่ ให้บริการทำประกันภัย
ช่วงนี้แทบจะไม่ได้ออกไปเจอลูกค้า
เออ
นะครับ ถ้ามีโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่ง อ่า คนรู้จักอะไรต่างๆ สามารถแนะนำในเรื่องของการทำประกันภัย ทั้งรถยนต์ ทั้งอัคคีภัย ทั้งสุขภาพได้หมดทุกอย่างนะครับ ลองติดต่อประสานเข้ามา ส่วนของเราเคลียร์ครบเคลมไวในเรื่องของสินไหมนะครับ ใครสงสัย เอ่อ ความรู้ในเรื่องของประกันภัยต่างๆ ก็
สอบถามเข้ามาได้
สามารถสอบถามเข้ามา เราก็จะมาตอบใน
เอ่อ
ใน